สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ Call of Duty Modern Warfare ในโหมด Warzone แต่วันนี้ผมมากัน สี่ คน นานๆจะได้เล่น สี่ คนสักที ในสุดทีมก็ครบ สี่ คนนี่มันเดือดจริงๆนะครับ คลิปวันนี้นี่บอกเลยว่าเดือดมากๆ โอเค อยากเห็นเลยใช่ไหม อยากเห็นแล้วทำไงก่อน อย่าลืมกดใช้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมยอดไม่ขึ้นเลยช่วงนี้นิ่งมาก โอเคครับ ไว้เจอกัน หลังจบคลิป ไปดู ว่าอยู่บนตึก
ผมจะนำเอง
ไงบนตึก
อยู่บนตึก กูวิ่งชิดกันนะ ล็อกกันนะ
ล้อมพวกมัน
<coughs>
น่าจะอยู่ตรงทางขึ้นตึกอะแหละ
ตามมาตามมา โอเค กี่ตัวเนี่ย
ตรงนี้มี
โอเคพี่ โอเค
ผมตามมาบอลแล้ว
ซ้ำตายตัวนึง
แล้วข้างล่างตรงซ้ายเป็นสีขาวเห็นป่ะ
ขึ้นมายัง
อ้าวใครมาล่ากูวะ
เฮียตัวบอลตี้มันหายไปแล้ววะ
แล้วก็โดดลงมาใหม่ ข้างหน้า
โดดลงมาข้างล่าง ดาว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 บอลตี้ดาวบอลตี้ดาว อยู่ข้างล่างดาวตัวนึง
หมดเลย
ข้างล่างดาวตัวนึงกูโดนฝั่งข้างหน้ายิง
ไปละยังอยู่ที่เดิม จุดละ
ชุบแล้วนะชุบแล้ว
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหรือเปล่าโคตร
ตายหมด
อุ้ยสวยเช็ดแม่เกือบล่วงกูไอสัตว์
อุ้ย
เนี่ยลวงจริงด้วย
มันจะซื้อของมันจะซื้อของ
มันต้องดันแล้ววะ มันชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
กี่ทั่วเห็นละอีกตัวอยู่ข้างหลัง ไอ้กูซ้ำเพิ่มไหมฮะ
ได้มันดาว
เพิ่มดาว ซ้ำ มีนอนอยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอใช่ปะ
วิ่งละ
ดาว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 
ขวายิง โอ้ my god
อุ้ย
โอ้เหี้ยโดนกูด้วย
นี่
กูว่าไอ้เหี้ยนี่แปลกๆขวาจากไหนอะ
นี่เนี่ยมาม่วงมาม่วงตรงเนี้ยตึกหน้าเนี่ยตึกหน้าเนี่ย นี่เลยมาม่วงเลย
โอเคโอเค
พี่พี่ได้ดึงหน่อย
เขาอยู่ขอบกำแพงอ่ะ
ตายหมด
แมคเคนซี่
อืม
ตัวจริงหรือเปล่า
ตัวปลอมอะ
ไม่น่าใช่นะ
กดเยอะ
ไอเกซี่คือใครวะ
โอพับจี
โปรจีโปรจีประเทศเหรอ
ตรงนี้มีเกาะอยู่นะ เมื่อก่อนเคย
เฮ้ย
ข้างบนข้างบนข้างบนนี้มันข้างบนนี้มัน
อยู่แอทแทกออลเราไปซี่ เป็นกัปตันแอทแทกออลเราแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบน
ใช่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 
เพื่อนมันวิ่งมาเติม
มีเพื่อนมันวิ่งมาแล้วนะเพื่อนมันวิ่งมาแล้ว ต่อแตก
ไอ้เคียแม่งแหลกไอ้สัตว์
สวย
ตายตาย อ๋อ
โตตายไปยังวะ
เพื่อน
เห็นเป็นขอบดำ
มาชุบเพื่อนมา
กระโดดอยู่ กระโดดลงมาข้างล่างชั้นตะรถ
ๆใช่ใช่มันแห้งสนิทเลย
กูเล่นมันตึกนะ
ฮอนั่นคือเหี้ยอะไรวะ
ไม่ไม่น็อกว่ะเจ็บ
ฮอป
มึงเห็นฮอบนหัวมึงไหม
ในตึกคนนึง
อ่าเป็นเหมือน airdrop พี่เป็นเหมือน airdrop
กูเห็นคนโดดอยู่บนหลังคาข้างมึงไงบอส
ราคาข้างผมเลยเหรอ
เออหลังคาตึกข้างๆมึง
ซ้ายยี่สิบห้า Uncle Baker one
โดด ล้มลงมาเมื่อกี้
ก็แตงระวังนะ
ซ้ายยี่สิบห้าลดห้าสิบ
น็อก
ยิงเพื่อหวังผล เปลี่ยน
ไม่หมดหรอได้
แตกดาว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 ตัวข้างตึกผมตายเลย นัดเดียวให้ผมโดนหลังยิง
ไม่มีคนยิงนี่เลย
นี่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้ คนยิงผม
โอ้ยนอนยิงกู
เจอแล้วเจอแล้วอยู่บนตึกแดง
นั่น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 เห็นยัง
นอน
ลงมาแล้ว
ดาว แตกไปมือ เฮ้ยไม่ตายวะ อยู่ตรงตึกนี้นะตึกนี้นะตัวนึง
ไวเปอร์มึงโดน
พอบอเปิดให้มาม่วงยิงได้นะมาม่วงมีคน
กด ยู เอ วี นะ
เออ มีข้างใต้ตึกตัวนึงนี่ว่ะ
ข้างหลัง
เฮ้ยใต้ตึกไอวาเหรอ
ตึกเนี้ยพี่
ไม่พี่
ใต้ตึกผม
ดาว ตึกนี้ดันเข้าใต้ตึกแล้วใต้ใต้ตึกกูละใต้ตึกกูละเข้าใต้ตึกสองตัว
ใต้ตึกใต้ตึกผบใต้ตึกผบ พอแตกแล้วไม่ดาว
อย่าให้มันออกมาอย่าให้มันออกมาหลอกไว้หลอกไว้
อืมอืม
รอข้างหลังให้อยู่รอข้างหลัง ข้างหลังเจ็บข้างหลังตรงนี้เจ็บ
ดาวน็อกหนึ่ง
ดาว
ตามตายตัวหนึ่ง
มันต้องออกมันต้องออกมันต้องออก
เหลือตัวหนึ่ง
มันออกแล้วมันดาวแล้ว ตาย
ตายหมดปะ
ตายหมด
ไป
ท้องว่ะ
โอ้ย
อยู่บนหัววะเล่ง โดดร่มไอ้ที่นี่โดดร่ม โดดร่มสองตัวเลยปะเนี่ย
ตึกเทพ
ไอ้ที่นี่ลงมาแล้วนะอยู่บนอยู่ชั้นเดียวกับเรา
ไอ้เหี้ยตึกเทพสองว่ะ
น่าจะดันมาสองตัว ใช่เข้ามาละ
อยู่ชั้นล่าง ชุบเพื่อน ดาวหนึ่ง เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากก่อแตกมาแล้ว โดนตึกเกียร์อะไรยิงมัน
ตึกเทพสอง
อ๋อตึกเทพตึกเทพ
โอ้ยถึงเทพยิงโดนนะ หน้ากากแก๊ส
เราออกใต้ดินปะเราลงใต้ดินปะเราลงใต้ดินดีกว่าปะ เราต้องลงใต้ดินไป ไม่งั้นวิ่งลำบาก ลงใต้ดินวิ่งมาพี่เดียลงไปมาแล้ว
เดี๋ยวกันใต้ดิน
โอเคพี่เดียตามเรา
เนี่ยเขาตามเรามาอยู่ <laughs> หมอบตามอยู่
ตึกเทพก็ต้องวิ่งเหมือนกันไม่เป็นไร ข้างหน้ามีคนเห็นปะวิ่งขึ้นไปหน้าขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวนึง มันอยู่วีเรามันมันรู้นะ อยู่บนหัวเราระวัง งั้นมีคนโดดลงมาอีก
มีคนโดด
ตึกเทพโดดน่าจะตึกเทพโดด
โดนมันแง้มเล่นไป เดี๋ยวพี่เดียชุบเสร็จตามไปเลยนะตามไปเลย ตามไปเลยพี่ตามไปเลย
ก่อแตกตัวนึง
ปั๊มหน่อยวิ่งอยู่
ต่อไปอีกตัว
ดาวหนึ่ง
โดนสตันโดนสตันโดนสตัน ดาว ไกลๆสไน ข้างหน้าเร่งสไนสไนยิงไกลๆกันเลย
ตอนไหนดาว
สาม
ยังไม่ยังไม่ตายนะเหลือ
เคลียร์บ้านนี้ก่อนไหม บ้านนี้ชั้นสองอยู่ไม่ได้ถ้าจะอยู่อยู่ขอบเลยชั้นสอง วงได้อยู่นะ
เฮ้ย
อุ้ยบ้านนี้อุ้ย
เพื่อนร่วมทีมล้มแล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ดึงมาตามมาข้ามมากูดึง
โดนตรงไหนวะน่ะ
ข้างในข้างหน้าครับหมาม่วง
เดี๋ยวไม่เล่นไม่ได้วะ
เข้าก็ยาก ถ้ามันดักมาร์คม่วงอะ
เฮ้ยได้เป็นคน
บ้านนี้สองคน
กูเคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังก่อน
บ้านหน้าสองคน
ใครไม่มีเกาะใครไม่มีเกาะ
ผมผมผม
กูมีกูมีเต็มกูมีเต็ม
นี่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 
โล่งไปไอ้เหี้ย
บ้านมักม่วงสองคนครับ
เพื่อนวะข้างบนเห็นปะ เห็นปะลุมยิงมานะเนี่ยนะวันเนี้ย
กูต้องยิงกดป้ายม่วงวะไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ป้ายม่วงยิงกู กูต้องวัดบ้านม่วง
ข้างล่างตัวนึง
ขวายิงมาป่ะ
กูต้องกูวัดบ้านม่วงก่อนกูวัดบ้านม่วงเอง
อยู่ล่างตัวนึงข้างล่าง
บ้านม่วงดาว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 
ตรงพื้นตัวนึง
กูลงแอร์ตายัดเล่งเข้าเลยกูลงแอร์ตายัด
ไอ้เชี่ยไม่ดาว
บ้านม่วงชาร์จได้นะ
กูลงคัตเตอร์กูลงคัตเตอร์คัตเตอร์กูชาร์จได้คัตเตอร์กูชาร์จได้
โดดลงไปหลังบ้านแล้วมั้งน่ะ
อยู่ชั้นสองครับอยู่ชั้นสอง
โดนสตันผม
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
โดนสตันอีกลูก
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งอย่าเพิ่งเจ็บผมเจ็บต้องลงปั๊บ
อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน
ดาวไปตัวนึงนะดาวไปตัวนึงนะ
ระวังพี่
พี่เดียวระวัง พี่ระวังพี่
โอ้นิดเดียวสเต็ปสเต็ปจะตายแล้ว
ดาว ในบ้านสองตัว
เอ้ยสเต็ป
ดาวหมดดาวหมดดาวหมดตายหมดตายหมด
ดึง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 หมดเลย
มีกองเกาะ
เหลือห้าคน
สัตว์เลย ตังกูสองหมื่นเลยมึงดูดิ
เฮ้ยเหลือสิบสี่คน
เมื่อกี้โดนบนเขายิงมาเขาสามสามศูนย์อะ ตอนผมวิ่งออกไปข้างนอกอะ
อ่า
แปลว่ามันมีตี้บนเขาเว้ย
เฮ้ย ข้างบนมีกล่องเกาะใช่ปะ
ใช่กูเก็บมาแล้ว
อ่าใครไม่มีเกาะบ้าง
ผมมีเกาะแค่สาม
ใช่เลยปะล่ะ
งั้นใช้เกาะใช้เกาะเลยอ๋อกูใช้กูใช้กูใช้
ใช่เลยใช่เลย
อันนี้ยัดมา
แต่บ้านตำรวจบ้านตำรวจ
มาตำรวจใช่
บ้านตำรวจ
เกาะแตกบ้านตำรวจ
ชั้นไหนชั้นสองอ่ะ
สองชั้นสอง กูจะทำ Mission Impossible
มาตำรวจดาวตัว อาร์ พี จี ดาว ตัวตัววันนี้ดาวตัววันนี้ดาว
กูลงตรงมึงนะกูลงตรงพวกมึงนะ
ปาสตันยัดเข้าไปลูก ตัวสตันกู ขวาสุดเองขวาสุด
ตาย
ซ้ายสุดซ้ายมือเออเอาไป กูตามมึงอยู่กูตามมึงอยู่เลย
เก็บของนี่พี่เดีย
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีตัวอยู่ข้างนอกวงกำลังไหลเข้ามา
เคลียร์ละ หลังเคลียร์
อยู่นี้ตัวหนึ่งอยู่นี้ตัวหนึ่ง กูยิงไง สวยมาได้ เหลือข้างบนเหลือข้างบนอย่างเดียวเหลือข้างบนอย่างเดียว เราอยู่แถวเนี้ยเราได้อยู่มุมเราได้อยู่
กูวิ่งไปบ้านเดิมที่เราตายได้ปะวะไม่ได้อะไร
อย่าพี่อย่าอย่าไป
โกดทุกคนเลยว่ะ
ดาวตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่ง
ตรงไหนมาแทงตรงไหน
เอ่อบนเนินเนี่ย โหเฮียบอกไอสทิ้งไว้ว่ะ
โอ้แต่ขึ้นยากว่ะขึ้นยากว่ะไม่ได้ไม่ได้พี่
คนลงคัตเตอร์
อุ้ย ตรงฟางหนูมาโดนแขนพ่อทำไมเนี่ย
ขึ้นไม่น่าคุ้มไม่เหี้ย
ตังเราเยอะนะซื้อของยัดรัวๆเลยก็ได้
ตลาดอยู่ไหนวะ
ต่อจากนี้
Advanced ยู เอ วี
กูเองกูแอดวานยูบี
หรือมันใกล้ไปวะไม่เห็น
มันเป็นโกด
มันใกล้ไปมันใกล้ไปมันใกล้ไป
น่าจะใกล้ไป
กูขยับเล่น
จริงใครวะนะ กูลงคัตเตอร์
โดดลงมาคนนึง
ตาย
ลง ลงแอร์ไตด้วยไอ้เหี้ยลงทุกอย่างไป
วิ่งเนี้ย
ขวาขวาขวาวิ่ง ดาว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 
เหลือข้างบนเหลือข้างบนเหลือข้างบน
ไอ้เหี้ยวงบีบไปหามันนะ
วิ่งกันเลยต้องวิ่งวิ่งมาวิ่งมาคนนึง
ตายหมดตายหมดตายหมดเข้าหมดตายหมด
สวย
จบ
กูแม่งสุดยอดนี่คือพลังแห่งโลกยังไงล่ะ
แอร์สไตล์คัตเตอร์โซนแม่งหมด
ได้คลิปอีกแล้ว สองคลิปดองไว้เลย
ไปเจอคลิปพลังแห่งโลก
พลังแห่งโลก
เหี้ยปืนเนี้ยโคตรดี
เวกเตอร์นะพี่
เออที่กูเก็บมาเมื่อกี้เนี้ย
เป็นยังไงบอกแล้วแม่งเดือดจริงสี่คนเนี่ยโอ้โหนานๆได้เล่นสี่คนที หลังจากมีสมาชิกใหม่มาก็ มันน่าดูครับสี่คนนี้โอ้โหยิงกันไม่หวั่นไม่ไหวมาไม่ไม่หยุดไม่หวั่น โอเคแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ครับผมแล้วเจอกัน